โอเคสวัสดีครับ มา test กล้องให้ดูนะ ตัวนี้เป็น Ricoh High Color นะครับ 35S นะ ตัวนี้ที่พี่เหน่งลงขายไว้ในเพจนะครับ ก็จะมา test ให้ดู เรามาดูสภาพโดยรวมกันนะภายนอก ชิ้นเลนส์ด้านหน้าต่างๆนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้ ตรงนี้เป็นจุกยางปิด สาย sync flash นะครับ จุกยางยังอยู่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน ถัดมาด้านล่างนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้ ด้านบนฝั่งนี้จะเป็นปรับ ISO ฝั่งนี้ ตรงนี้จะใส่แบตเตอรี่นะครับ ที่ใช้ในการวัดแสง เพราะตัวกล้องจะมีทั้งโหมด auto แล้วก็ manual นะครับ ถ้าบิดมาตรงนี้ก็จะเป็น manual F กว้างสุดที่ 2.8 จนถึง 22 เห็นไหมเอ่ย ถัดมาก็จะเป็น auto นะครับ ส่วน speed ถ้าเราจะใช้ในโหมด manual speed shutter จะปรับด้านล่างตรงนี้ สูงสุดจะอยู่ที่ 300 นะครับ ตรงนี้เป็นแฟลช300 125 60 ต่ำสุดที่ 30 speed จะมีเท่านี้ในโหมด manual นะครับ หรือถ้าเราไม่ใช้ manual เลยเราก็ตั้งไว้ที่ auto นะครับ วงแหวนด้านหน้าจะเป็นการปรับกะระยะนะครับ กล้องตัวนี้เป็นกล้องกะระยะนะ ก็จะบอกตามนี้นะครับ รูปภูเขาก็คือ Infinity นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวค่อยจะมา test การใช้งานอีกทีหนึ่งเนาะ ด้านหลังในส่วนนี้นะครับ วิธีเปิดฝาสไลด์ลงมันก็จะดีดออก ภายในพี่หนึ่งบุกันแสงให้ใหม่นะ เพราะว่าเดิมๆมาจะเป็นฟองน้ำนะครับ แล้วมันก็เก่าแล้ว ก็เลยบุใหม่ ไปทั้งหมดเป็นกำมะหยี่นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ทำความสะอาดไปแล้วเรียบร้อยนะ ข้างในช่องมองไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า เห็นจุดแดงๆ เห็นไหมคือเวลาเรามองตอนเราถ่ายเนี่ย ถ้าสมมติว่าแสงพอดี ไอจุดสีแดงเมื่อกี้มันจะเป็นสีเขียว แต่ถ้ามันขึ้นจุดสีแดง แสดงว่าภาพมันจะ under หรือภาพมันจะมืดได้นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนถ้าอยู่ในโหมด auto นะ แบบนี้ หรือเราก็ลองปรับ ถ้าสมมุติมันขึ้นไฟสีแดง เราไม่มีแฟลช เราก็ปรับมาที่ 2.8 นะครับ แล้วก็ใช้ speed ที่ช้าลง อันนี้ก็จะอยู่ในโหมดของ manual ละ ทีนี้การทำงานกล้องตัวนี้เป็นกล้องไขลานนะครับ การใช้งานเป็นระบบหมุนไขลาน แล้วก็เล็งกดถ่ายอย่างเดียวเลย วิธีการใช้งาน ใส่ถ่านวัดแสงนะครับ เป็น LR44 1 ก้อนนะ แบบนี้ เอาด้านบวกขึ้น เอาด้านลบลง แล้วก็เดี๋ยวพี่หนึ่งจะใส่ไปให้เลยนะครับ แล้วก็จะลองฟอยล์เอาไว้นะ ฝาปิดถ่าน ไม่มีสนิมนะ เวลาปิดวางลงไปนะครับ แล้วก็หมุน ไม่ต้องแน่นมาก ส่วนตรงนี้ล็อกกับจุดสีขาวก็คือเป็นการล็อกชัตเตอร์นะครับ ถัดมาเป็น ISO ต่ำสุดที่ 25 สูงสุดน่าจะได้ถึง 500 นะครับ ถ้าพี่หนึ่งจำไม่ผิดนะ เราดูฝั่งนี้นะ ฝั่ง ASA เนี่ยนะครับ ก็คือ ISO นั่นเอง ตอนนี้ตั้งไว้ที่ 200 เนาะวิธี test กล้องตัวนี้ถ้าไม่ใส่ฟิล์ม วิธี test ให้หมุนลานตัวนี้ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยให้มันดังคลิก ถึงจะกดถ่ายได้นะครับ มองเห็นไหมเอ่ยเนี่ยตัวเบสตัวอะไรเปิดปกติแน่นอนนะ ในโหมด auto แล้วก็ manual นะครับ มา test ใส่ฟิล์มกันสำหรับมือใหม่ที่อยากเล่นกล้องไขลานตัวนี้ ฟิล์ม 1 ม้วน ดันแกนลงนะครับ เอาฟิล์มใส่เข้าไป แล้วก็ดันขึ้นแบบนี้ มันก็จะล็อกนะครับ ดึงหัวฟิล์ม ใส่ในร่องตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย ดูดีๆนะ ดึงหัวฟิล์มเข้ามาใส่ มันอาจจะใส่ยากหน่อยนะครับ ก็ค่อยๆสไลด์มันเข้าไป แบบนี้เห็นไหม และให้รูหนามเตยมันไปเกี่ยวกับ ตัว ชิ้นอลูมิเนียมตรงนี้เล็กๆเนี่ย เพราะเวลาเราหมุน มันก็จะพาฟิล์มไปด้วยนะครับ แบบนี้ เห็นไหม แค่นี้เอง จากนั้นปิดฝา ปิดฝานะ เลขนับฟิล์มจะอยู่ด้านล่างนะครับ ถัดมาวิธีใช้งาน เมื่อกี้สมมุติเราใส่ฟิล์ม ISO 200 เข้าไป เราตั้งไว้ที่ 200 เรียบร้อยแล้ว เราปรับมาที่โหมด auto สมมุติว่าเราจะถ่ายคนในระยะใกล้ๆ ประมาณ 80 เซน ประมาณ 1 เมตรนะครับ ก็จะอยู่ในรูปคน ถ้าคนเต็มตัว 2 เมตรขึ้นไป ก็จะเป็นจุดสีเขียวแบบนี้ก็ได้นะ ถ้าจะถ่าย Infinity เลย คือชัดไปเลย ก็จะเป็นรูปภูเขาตรงนี้ ทีนี้วิธี test ฟิล์มเดินหรือไม่เดิน เราก็หมุนเลย หมุน เห็นไหม มันก็จะมีเสียงลาน เราก็หมุนไป 4-5 รอบประมาณนี้ นะครับ พอเราหมุนเสร็จแล้ว กดถ่ายทิ้งไปก่อนหนึ่งที ดูนะ แล้วดูด้านล่างนะ เห็นไหมเอ่ย เลขนับฟิล์มรันแล้ว นะครับ กดถ่ายทิ้งไป พี่หนึ่งกดถ่ายนะ ขึ้นลาน ครั้งหนึ่งเนี่ยถ่ายได้ประมาณ 4-5 รูปนะครับ เห็นไหม อย่างเงี้ยแสดงว่าลานหมด พอลานหมดเราก็หมุนใหม่ จับจากนิ้วชี้ตรงนี้นะ 1 รอบ 2 รอบ 3 รอบ หมุนประมาณ 3 รอบ นะครับ แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ปรับระยะโฟกัสอยู่ที่ออโต้ เล็งในช่องมองนะครับ แล้วก็ กดถ่าย ตัวลานเดินตามปกตินะ กล้องตัวนี้ไม่ใช่ half frame นะครับ เป็นกล้อง full frame ฟิล์มปกติ 36 EXP ก็จะถ่ายได้ประมาณ 36 รูป นะครับ เลขนับฟิล์มเดินนะ เราก็ ขึ้นลานไป 3-4 รอบก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็เล็งแล้วก็ snap เลย กดถ่ายอย่างเดียวปรับโฟกัสจะถ่ายเพื่อนในระยะใกล้ๆ ประมาณเมตรหนึ่ง กดถ่าย หรือจะถ่ายในระยะไกลสุดเลยก็หมุน อย่าลืมปรับระยะโฟกัสด้วย นะครับ ไม่อย่างนั้นภาพที่ได้ก็อาจจะเบลอเนาะ กดถ่าย เนี่ยแบบเนี้ย มันก็จะหมด ลืมบอกไปว่าฟิล์มตัวนี้ มันถ่ายได้ 12 ลูก นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ สมมุติถ้า 36 เราก็ดูเลขนับฟิล์มนะ มันก็จะ run ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ สมมุติว่าฟิล์มหมดวิธีกอฟิล์ม จุดสีแดงตรงนี้ กับขีดสีแดงตัวนี้ ดูนะ กดลงเสร็จปุ๊บ หมุน แหวนสีดำๆเนี่ย เรากดนี่ลงนะ หมุนแหวนสีดำๆให้มันมาอยู่ที่ ลูกศรสีแดง แบบนี้ โอเคไหมครับ จากนั้นยก ก้านกอขึ้นมา แล้วก็หมุน กอฟิล์มกลับ ดูตามที่พี่เหน่งหมุนนะ เห็นไหมเอ่ย กอฟิล์มกลับไปเรื่อยๆ ช้าเร็วแล้วแต่ เนี่ยฟิล์มกลับเข้ากักหมดละ มันก็จะลื่นขึ้น เห็นไหม มันก็จะฟรีขึ้น แล้วก็ปิดนะครับ พอปิดเสร็จปุ๊บ สไลด์ลง ดึงออก ฟิล์มก็จะกลับเข้าไปอยู่ในกักทั้งหมดแล้ว เราก็เอาฟิล์มออก แค่นั้นเอง อย่างที่บอกว่าฟิล์มตัวนี้เห็นไหมเอ่ย ถ่ายได้ 12 ลูก นะครับ มันเป็นฟิล์มทดลองนะ เป็นฟิล์มเก่า แค่นี้เอง เราก็เอาฟิล์มใหม่ใส่เข้าไป ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลย ทีนี้ สมมุติว่าใส่ฟิล์มใหม่เข้าไปแล้ว เราก็หมุนตัวนี้ได้นะครับ หรือไม่ก็สไลด์ตัวเฟืองตัวเนี้ย สไลด์ไปฝั่งนี้นะ เดี๋ยวพี่หนึ่งจะ test speed ช้าลง นะครับ1:30นะ เห็นไหม speed ช้าทำงาน speed เร็วทำงานปกตินะครับ ถัดมาเป็น Self Timer อันนี้ในกรณีสมมุติว่ามีฟิล์มนะ เราใส่ฟิล์มไปละ เราปิดฝาอยู่ อันนี้ขึ้นฟิล์มไปละ Self Timer ดันแกนลงครับ แค่นี้ โอเคนะ จากนั้น กดถ่าย สังเกตที่ข้างใน ตัวกล้องทำงานปกตินะครับ Self Timer ทำงานปกติแน่นอน ในส่วนอื่นๆ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไอตัวลานเราก็หมุนได้ พอเราใส่ฟิล์มม้วนใหม่เข้าไปเนี่ย พอเราหมุนปุ๊บเนี่ย ไอขีดแดงๆมันก็จะไม่ตรงกันละนะครับ เลขนับฟิล์มเห็นไหมเอ่ย ก็ดีดกลับมาที่ตัว S เหมือนเดิม อย่าลืมนะครับ กล้องตัวนี้ไม่ใช่กล้อง half frame นะ เป็น full frame เป็นระบบไขลานนะครับ ม้วนแรกๆอาจจะใช้งานยุ่งยากนิดนึงเนาะ แต่ถ้าใช้ไปสักพักจับจังหวะภาพของม้วนแรกออกมาได้แล้วเนี่ย ว่าเราปรับโฟกัสแบบนี้ ภาพมันเข้าหรือไม่เข้า หรือมันไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ลองดูครับ ลองเอาไปใช้งานดู หรือถ้าสงสัยยังไงตรงไหนก็ทักมาสอบถามพี่เหน่งได้นะ ตัวกล้องก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ่านจะใส่ไปให้แล้วก็จะมีแถมไปให้ด้วยนะครับ เอาไว้ใช้งาน ก็จะประมาณนี้ครับกับ Ricoh High Color 35S ตัวนี้